จากที่ดูธงชัยแม็กเอนไตได้บอกเอาไว้นะครับว่าต้องโทษดาว โกรธสายลม และโทษจิมมี่อูโซที่แม่งไม่ยอมพูด yeet ก่อนไม่งั้นกูไม่ต้องมาทำคลิปนี้หรอกไอ้เหี้ย จอชัวฟาตูนะครับหรือที่รู้จักกันในนาม Jey Uso นะครับลูกของตำนานนักมวยปล้ำอย่างริกิชิ เปิดตัวกับสมาคม WWE ในปี 2010 และได้เป็นหนึ่งในคู่แท็กทีมที่เยี่ยมที่สุดตลอดกาลของสมาคมคู่กับพี่ชายฝาแฝดของเขาจิมมี่อูโซส่วนในปี 2024 เขาได้แชมป์เดี่ยวครั้งแรกด้วยการชนะบอนเบเกอร์และได้แชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล ส่วนในปี 2025 เขาได้ชนะกุนเทอร์ใน WrestleMania 41 และได้แชมป์ World Heavyweight Champion แต่เส้นทางของ Jey Uso ในฐานะนักมวยปล้ำเดี่ยวนั้น ได้เกิดกระแสต่อต้านมากมายจากแฟนๆชาวเน็ต งั้นเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ คือสารภาพตามตรงนะว่าผมเป็นหนึ่งในชาวเน็ตที่ไม่ชอบ Jey Uso เพราะกูรู้สึกว่าแมตช์มันกากเว้ย ผมขอยังไม่พูดถึงแมตช์ล่าสุดกับกุนเทอร์นะ แต่ถ้าเราดูแมตช์ Jey Uso ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าแบบแม่งมีแต่ superkick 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 splash Samoan drop แล้วแม่งก็ dive ออกไปข้างนอกใช่ป่ะ หลังๆมาพี่แกแม่งเริ่มแถม spear มาแล้วเว้ย ซึ่ง spear ที่พี่แกทำแม่งก็แบบ ตามนั้นอะ คือ Jey Uso อ่ะเขาได้รับการผลักดันอย่างมากจากสมาคมเว้ย แต่ว่าแมตช์ที่เขาให้ออกมา มันไม่สมกับฐานะแชมป์โลกหรือว่าแชมป์อินเตอร์อะเอาเป็นว่าก่อนที่เขาจะได้แชมป์อินเตอร์ด้วยซ้ำอ่ะ คือแมตช์แม่งกากเว้ย มันเป็นแมตช์ที่แม่งดูยังไงก็ไม่สนุกอ่ะ คือถ้าคุณเอาไปเทียบกับพี่น้อง Bloodline คนอื่นอ่ะ เทียบกับแค่จิมมี่อูโซก็ได้อ่ะ ผมรู้สึกว่าจิมมี่อูโซแม่งยังปล้ำดีกว่า แล้วคุณไม่ต้องไปเทียบกับเจคอบฟาตูเลยนะ อันนั้นแบบฟ้ากับเหวอ่ะ คือแมตช์เจอ่ะมันดูแบบเทอะทะ คือผมไม่รู้ต้องใช้คำอะไรมาอธิบายเข้าใจปะคือมันดูแล้วมันไม่สนุกมันไม่เป็นธรรมชาติอ่ะ และอีกคุณสมบัติของนักมวยปล้ำใน WWE อ่ะ คือคุณต้องมี skill การพูดที่ดีเว้ย คุณดูดิจอห์นซีนาเขาไม่ใช่คนที่ปล้ำเก่งที่สุดใช่ปะแต่ skill การพูดของเขามันดีมากอ่ะ แล้วคุณดูคนอย่าง CM Punk อ่ะ skill ไมค์ของเขามันเป็นอันดับต้นๆของวงการเลยนะ แล้วคุณตัดไป Jey Uso เว้ย คือมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ four letter one word อ้ออ้อ
ไม่ไหวแล้ว
แล้วแบบ personality ของ Jey Uso ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่คำว่า yeet หมดเลยเว้ย ไอ้เหี้ยแม่งใส่เสื้อ yeet แม่งใส่แว่น yeet แม่งใส่สร้อยคอ yeet อ่ะ คือมึงกลัวใครไม่รู้ว่าชีวิตนี้มึงพูดอยู่คำเดียวอ่ะ คือผมก็เข้าใจนะครับว่าแบบสโตนโคก็มีคำว่า what ใช่ไหม แต่สโตนโคแม่งก็ไม่ได้ออกมาแบบ what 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 ทั้งวันไม่ใช่เหรอวะ คุณคิดดู ถ้าผมทำคลิป แบบนี้ คุณจะมานั่งดูกันไหม นั่นแหละไอ้เหี้ยแม่งน่ารำคาญเว้ย คือมึงจะอะไรกันนักกันหนาวะ แล้วยิ่งตอนเปิดตัวออกมาใช่ป่ะ คือมึง yeet กัน 10 นาทีอะเสร็จแล้วไม่พอแม่งยังเปิดเพลงซ้ำเพื่อให้ yeet ต่อ แล้วมึงมาพูดแค่แบบ 2 นาทีอย่างเงี้ย คือทุกครั้งผมสารภาพเลยนะ ตอนที่ผมดู Monday Night Raw แล้วผมเจอ Jey ออกมา ผมแม่ง skip หมดเลยเว้ย ผมแม่งขี้เกียจดูอะหลายคนก็อาจจะบอกนะครับว่าก็มึงนั่งดูอยู่ที่บ้านเนี่ย มึงไม่ได้จ่ายเงินไปเหมือนคนในสนามใช่ไหม คนในสนามเขาก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย มันก็ใช่ครับ แต่คุณคิดดูนะ ถ้าคุณจ่ายเงินนะ ตั๋ว Monday Night Raw ที่ถูกที่สุดตอนเนี้ยคือ 93 ดอลลาร์นะเว้ย แล้วตั๋ว WrestleMania 41 อ่ะ มันเริ่มที่ 450 ดอลลาร์ ซึ่งตั๋วที่แพงที่สุดใน WrestleMania 41 อ่ะ มันเกิน10,000 ดอลลาร์ไปอีกอ่ะ แล้วถ้าคุณจ่ายเงินขนาดนั้นไปแล้วอ่ะ ถึงคุณไม่ชอบ Jey Uso แต่คุณเข้าไปในงานอ่ะทำไมคุณจะไม่ yeet วะ ถึงผมพูดอย่างเงี้ย แล้วผมเข้าไปในงานอ่ะ กูก็ yeet เหมือนกัน แต่พอเราดูอยู่ที่บ้านอะเรารู้สึกว่าแม่งน่ารำคาญเว้ยมันนานเกินไปมันนานจนแม่งเกินความจำเป็นอะคือผมรู้สึกว่า WWE อะควร balance ความสำคัญของคนดูในสนามและคนดูที่บ้านด้วย ไม่ใช่แบบคนดูในสนาม happy แล้วคนดูที่บ้านแม่งแบบเหี้ยอะไรวะแม่งโคตรเสียเวลาเลยอย่างเงี้ยเหรอมันไม่ได้ป่ะถึงเขาจะไม่ได้จ่ายเงินค่าตั๋วแพงขนาดนั้นเพื่อไปดูอะแต่เขาก็ยังจ่ายเงินอย่างถูกกฎหมายเพื่อสมัคร Netflix เพื่อมาดูรายการของมึงอยู่ดี ซึ่งคนที่ดูที่บ้านหลายคนอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่มีปัญญาซื้อตั๋วไปเว้ยคือเขาไม่ได้มีโอกาสไป WWE อ่ะแม่งไม่ได้จัดใกล้บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้ากูเป็นคนไทยอย่างเงี้ยกูอยู่ประเทศไทยอ่ะกูจะเอาโอกาสที่ไหนบินไปอเมริกาวะไอ้เหี้ยเพื่อไปดูMonday Night Raw อย่างเงี้ยสิ่งเดียวที่กูทำได้ก็คือกูต้องดูอยู่ที่บ้านป่ะ คือถ้า WWE อ่ะจะให้แค่ความสำคัญคนดูในสนามแล้วอ่ะทุกครั้งในการเริ่มรายการแบบ Monday Night Raw SmackDown มึงก็ไม่ต้องพูดดิว่า Live on Netflix หรือแบบยอดคนดูใน Netflix ต่างๆ มากมายอ่ะ มึงก็ไม่ต้องเอามาโม้ว่ามึงได้ยอดคนดูแค่ไหน เพราะมึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนดูที่บ้านไง คือผมรู้สึกว่า Triple H อ่ะมีสิ่งที่เรียกว่า confirmation bias เว้ย คือเขาจะใส่ใจแค่คนดูในสนามอ่ะ Triple H อ่ะเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขาไม่ได้แคร์แฟนๆชาวเน็ตที่แบบด่า Jey Uso หรือว่าด่า WWE อ่ะ ซึ่งมัน support สิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปอ่ะ confirmation bias อ่ะคือการที่เราจะนั่งดูแค่สิ่งที่มันสนับสนุนความคิดของเราอ่ะ ซึ่ง Triple H ก็มองแค่แบบ เออ คนดูในสนามก็แบบ happy กับสิ่งที่ WWE กำลังทำอยู่ใช่ไหมฉะนั้นถ้าชาวเน็ตจะไม่ชอบอ่ะ ก็เรื่องของมึง ยังไงคนดูในสนามก็ happy ซึ่งมันไม่ได้ไง WWE อ่ะเป็นรายการที่คนดูทั่วโลกเว้ย คุณจะคิดให้ความสำคัญแค่คนดูไม่กี่หมื่นในสนามในวันนั้นไม่ได้ ทั้งที่คนดูproduct ของคุณอ่ะ มันเป็นล้านทั่วโลก จากคนที่พูดทุกภาษาในโลกนี้ และไอ้คำว่า yeet เนี่ยผมบอกเลยนะแม่งเป็นคำที่ผมแบบไม่ได้ยินมานานมากแล้วอะมันเป็นคำที่ผมใช้กับเพื่อนแบบยุค 2014อะมึงลองคิดสภาพว่าแบบปี 2015 แม่งมีนักมวยปล้ำมาจากไหนไม่รู้แล้วออกมาแบบ skibidi skibidi อย่างเงี้ย มึงคิดว่ามันจะโง่ป่ะ แล้วแบบมีไอเวรไหนไม่รู้ใส่แว่น Skibidi ออกมาใส่เสื้อ Skibidi ใส่สร้อย Skibidi อย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันโง่เว้ย มันเป็นคำที่แม่งตกยุคไปแล้วอะแล้วแต่ละแมตช์ของ Jey Uso ที่ผมบอกว่ามันไม่ดีอะมันไม่ใช่ว่าคู่ต่อสู้เขากากนะเว้ย แต่มันเป็น Jey Uso ที่มันไปถ่วงเขาอะคือคุณไปดูแบบแมตช์กับออสตินธีรีอะคือผมเข้าใจนะว่าก่อนหน้านั้นอะมันโดน segment ของจอห์นซีนาที่มันเลยเวลาใช่ป่ะ แต่กลายเป็นว่า Jey Uso อะแม่งทำการแค่ spear ซึ่ง spear แม่งเหี้ยมาก จนไมเคิลโคลแม่งคิดว่าเป็นท่า crossbody อะคือมึง bury ออสตินธีรีมา มึงฝังออสตินธีรีอะ มันเป็น spear ที่แบบดูโคตรโง่อะคือผมรู้สึกว่า spear คนที่จะทำท่า spear มันควรจะเป็นแบบคนที่ตัวใหญ่อะหรือคนที่ทำ spear ได้สวยอะจะเป็นแบบพวกบอนเบเกอร์โกเบิร์กหรือไลโน่ใช่ปะมันทำแล้วมันดูแรงดูเจ็บอะแต่ spear ของเจอะแม่งดูโง่เว้ยแล้วพอหลังจบแมตช์อะพี่แกโดดข้ามเชือกก็ติดตูดไอ้เหี้ยแล้วพอ WrestleMania 41 ที่มันเจอกุนเทอร์ใช่ปะ ก่อนหน้านี้กุนเทอร์มีสถิติที่ชนะ Jey มาแล้ว 3-0 อะแล้วมันเป็นแบบสถิติที่เพิ่งเกิดขึ้นก่อน WrestleMania ไม่กี่ week อะและในช่วง build ของ WrestleMania เนี่ยไอเจแม่งก็ออกมานอนตลอดให้กุนเทอร์ล็อกใช่ไหมล่ะ คือมันบิวมาโคตรกระจอกอะไอที่มันรู้อยู่แล้วอะว่ายังไงสภาพเจอะมันสู้กุนเทอร์ไม่ได้อยู่แล้วไง แล้วเจกับกุนเทอร์อะมันไม่ได้มี story กันมาก่อน มันแค่แบบเจชนะลัมเบิลแล้วมันจะไม่ challenge โคดี้โรดแต่มัน challenge กุนเทอร์แค่นั้นเลย มันแบบมันบิวกากมากอะแล้วถ้ามันไม่มีจิมมี่อูโซออกมานอนตายในวันนั้นอะผมรู้สึกว่าแมตช์ WrestleMania เนี่ยผมไม่อยากดูเลย แต่จริงๆจะพูดว่าผมไม่อยากดูก็ไม่ได้ คือคุณเข้าใจไหมว่าแบบผมรู้สึกว่ามันกากจนผมอยากจะไปดูว่ามันจะกากได้ถึงขนาดไหนอะ อันนี้ถือว่า Triple H ทำสำเร็จแล้วใช่ไหม ซึ่งพอในแมตช์จริงๆอะซึ่งคุณน่าจะรู้ว่าผมชอบแมตช์นี้ขนาดไหน ถ้าคุณย้อนไปดูคลิปว่า WrestleMania 41 แม่งอีหยังวะใช่ไหม ผมรู้สึกว่าเจอ่ะแม่งเอากุนเทอร์มาฆ่าเว้ย เจอ่ะมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น และชนะกุนเทอร์ด้วยท่าของตัวเองอ่ะ ทั้งๆที่กุนเทอร์อ่ะแม่งเป็นคนที่เก่งมากเว้ย แมตช์ของกุนเทอร์ที่เจอดรูแม็กอินไตร์และเชมัสใน WrestleMania 39 อ่ะ ได้เป็นแมตช์ WrestleMania ที่ดีที่สุดอันดับ 39 ตลอดกาลอ่ะ ranking จาก WWE เองเลยอ่ะ แล้วตัดกลับมาที่แมตช์เจอกุนเทอร์ใน WrestleMania 41 ใช่ป่ะ คุณภาพมันเทียบกันได้ไหมอ่ะ คุณไปย้อนดูเทียบกัน 2 แมตช์อ่ะ แมตช์ Triple H กับแมตช์ WrestleMania 41 อ่ะ คุณภาพมันเทียบกันได้ไหมอ่ะ มึงบิวกุนเทอร์มาอย่างโหดแล้วมึงเอามาทำมันเป็นกุนเชียงอ่ะ แล้วล่าสุดใน Monday Night Raw ที่ Jey Uso ได้เจอกับเซธโรลลินใช่ป่ะ คือแค่มึงดูชื่ออ่ะไอ้เหี้ย Jey Uso เซธโรลลินอ่ะ ยังไงเซตมันก็ไม่ควรแพ้เจเว้ย แล้วยิ่งลอรินอ่ะเพิ่งสร้าง faction ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมที่มีพอลเฮแมนกับบอนเบเกอร์อ่ะ ผมรู้สึกว่าลอรินอ่ะไม่ควรแพ้แมตช์นั้นเลย เขาควรชนะได้แบบสบายๆด้วยซ้ำและเป็น World Heavyweight Champion มันจะ build story ให้ลอรินอ่ะกลายเป็นหัวหน้าที่ยิ่งใหญ่เว้ย แต่มึงบิวเจมาแบบไอ้เหี้ยอยู่ดีๆ stat มึง 99 อ่ะ ใส่ท่าเหี้ยอะไรไปมึงไม่รู้สึกเลยอ่ะ สภาพเจอ่ะมันไม่ควรมี character แบบนั้นไง มันไม่ควรเป็นคนที่อึดขนาดนั้น มันไม่ควรเป็นคนที่เก่งขนาดนั้น คือผมเข้าใจว่ามวยปล้ำมันคือการแสดงเว้ย แต่ถ้าคุณเอาคนแบบกุนเทอร์มาใช่ไหมแล้วมีคนมาต่อยกุนเทอร์แล้วแบบเออ build character มาเอ้ยเหี้ยโดนต่อยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บอย่างเงี้ย มันน่าเชื่อถือได้ไง เพราะ character เขาเป็นอย่างนั้น แต่มึงจะมาบิวให้เจแบบไอ้เหี้ยโดนท่าไม่ตายไม่เจ็บไม่ตายอย่างเงี้ย มันไม่น่าเชื่อถือเว้ย มันดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลน่ะ คือ WWE อ่ะกำลังดัน Jey Uso มากเกินไป คือผมเข้าใจนะว่าเขาเป็นคนที่ขายเสื้อขายสินค้าได้อะแต่ skill ในการปล้ำและ skill การใช้ไมค์ของเขาอ่ะ มันห่วย ก็สรุปสุดท้ายนะครับ ผมก็ยังเป็น hater number one ของ Jey Uso อยู่นะครับ คิดเห็นยังไงก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย